เออไม่เป็นไรจะเล่าให้ฟัง <laughs> ก็คือว่า ตอนนั้นน่ะสมัยรัชกาลที่5เนี่ยวิธีการยกเลิกทาสของเขาอะคือค่อยๆเลิก ก็ทำอย่างนี้ก็คือว่าค่อยๆปลดไปทีละรุ่นก็คือว่าสมมติอะทาสนะที่เกิดขึ้นมาหลังปีนี้นะจะถือว่าเป็นไทยโดยอัตโนมัติคือไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ยอีกต่อไปนะคะแล้วก็ เพิ่มกฎหมายขึ้นมาว่าให้ทาสสามารถที่จะไถ่ตัวเองได้ด้วยการไปบวชบ้างหรือไปเก็บ เงินมาไถ่ตัวออกจากการเป็นทาสก็คือว่าเหมือนให้เงินกับนาย ในทาสไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราเคยเรียนกันมาว่าการเลิกทาสของร5มันทำเพื่อสิทธิมนุษยชนใช่ไหมทำเพราะว่าโอ้โหไม่อยากให้คนเป็นทาสอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีความเป็นการเมืองอยู่ในนั้นก็คือว่า มันมีขุนนางอ่ะขุนนางพวกเจ้าขุนมูลนายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มสะสมกำลังพลคือมีทาสเยอะมากนะคะมีทาสเยอะมากพอเริ่มมีคนเยอะๆก็เริ่มเป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เลยมีการยกเลิกระบบ ไพร่สังกัดไพร่แล้วก็ยกเลิกระบบทาสออกไป เพื่อที่จะให้ มูลนายอ่ะเพื่อที่จะให้เจ้าขุนมูลนายขุนนางทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถที่จะสะสมไพร่พลได้ เออ ประมาณนี้ นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีพวกการขุดคลองเพื่อการเกษตรนะคะสนธิสัญญาบาวริง ที่มีการเซ็นสัญญากันเนาะสนธิสัญญาบาวริงนะคะทำให้ไทยเนี่ยเข้าร่วมเศรษฐกิจเงินตรากับนานาประเทศมีธนาคารแห่งแรกเกิดขึ้นนะคะชื่อธนาคารสยามกัมมาจล หรือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการสร้างถนนสายสำคัญ ก็คือราชดำเนินนะคะใน4เลน ปัจจุบันนี้ขยายไปนิดหน่อยนะคะแต่ว่ารถก็ติดชิบเป่งเลยเพราะว่าไม่พอนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเจริญกรุงบำรุงเมืองเฟื่องนครสีลมเยาวราชราชดำเนินสามเสน สะพานผ่านภพลีลาผ่านฟ้าลีลาแล้วก็สะพานมัฆวานนะคะอันนี้จะเป็นโซนพระนครหมดเลย นะคะ เดี๋ยวค่อยมาต่ออันนี้ คราวโน้นคราวหน้าสอบเสร็จก่อนนะคะ ทีนี้ มาพูดถึงแนว